อายุ55ปีทํางาน14,000บาทนะครับคบมา15ปีแต่ปัจจุบันเงินเดือน11,500บาทนะครับจะคิดยังไงคะนะครับไปดูคําถามจริงอยากถามว่าดิฉันจะรับเงินกี่บาทนะครับทำงานตั้งแต่ปี34นะครับจนตอนนี้65นะครับจนดิฉัน55แต่ยังไม่ออกจากงาน เงินเดือนที่ทํามามีตั้งแต่14ครบ1สปีแต่ปัจจุบันเงินเดือนหนึ่งบาทจะคิดยังไงนะครับไปดูรายละเอียดของการคิดบํนานาญกันก่อนครับนะครับทัวนอีกครั้งเงินบํานาญคือเงินกรณีชาราภาพที่ได้รับจากประกันสังคมนะครับ ซึ่งใจ่ายให้กับผู้ประกันตนรายเดือนตลอดชีวิตนะครับผู้ประกันตนจะได้รับเงินบำนาญชราภาพ20%ของค่าจ้างเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายและจะบวกเพิ่มอีก1.5%ของระยะเวลาการใจ่ายเงินสมทบครบทุก12เดือนนะครับสูตรมันจะมี2สูตรนะครับสูตรแรกจะเป็นกรณีใจ่ายครบ180เดือนนะครับสูตรที่2ในกรณีจ่ายเกิน1 8 0เดือนจะมีการบวกเพิ่มอีก1.5%ของระยะเวลา,าเงินสมการจ่ายเงินสมทบครบทุก12เดือนนั่นเองนะครับ เงื่อนไขของการได้รับบำนาญน,นะครับต้องจ่ายเงินสมทบตั้งแต่180เดือนนะครับขึ้นไปหรือ15ปีขึ้นไปนี่แหละแล้วก็มีอายุครบ55ปีบริบูรณ์และต้องเป็นสิ้นสุดเป็นต้องสิ้นสุดการเป็นผู้กันตนด้วยนะครับจึงจะได้รับนะครับเงินบำนาญน,นะถ้ายังไม่สิ้นสุดการเป็นผู้กันตนนะครับก็ยังไม่ได้รับเงินบำนาญคราวนี้มาถึงคําถามนะครับเนื่องจากรายละเอียดเนี่ยมันน้อย นะครับรายละเอียดมันน้อยมากเลยไอหมื่นสี่ไม่รู้ว่าไอครบสิปีตอนปีพุทธศักราชเท่าไหร่ปีพศเท่าไหรอ่อาจต่ผมมาคำนวณก่อนนะครับ mm hmm. ขออ้างอิงสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานนะครับเพจสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงาน mm hmm. การเก็บเงินกรณีชราภาพเริ่มเก็บสมทบตั้งตั้งแต่วันที่31ธันวาคม41 mm hmm. เป็นต้นไปนะครับ mm hmm. ก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคม จะไม่ได้มีการเลขเก็บในส่วนของเงินชราภาพแม้จะมีการตั้งประกันสังคมขึ้นมาก่อนแล้วก็ตามนะครับเพราะนั้นเริ่มเก็บปี41น่ธันวาปีสีเขาก็นับเป็นช่วงเวลานั้นนะไม่ได้นับช่วงเวลาทำงานนะครับทำงานเราส่งประกันสังคมก็จริงแต่ช่วงเวลานั้นนะครับก่อนปี41เนี่ยเราอาจจะไม่ได้ส่งคือเราไม่ไม่ได้อาจจะคือเราไม่ได้ส่ง เงินสมทบกรณีชาลาภาพเราจะเป็นส่งเงินประกันสังคมนะครับเพิ่งมาส่งสมทบเมื่อปี41เพราะฉะนั้นว,วิธีการคิดนะครับขออนุญาตข้ามไปก่อนนะครับวิธีการคิดนะครับห5นะครับลบ4 1หนึ่งะครับเท่ากับ24ปีนะเท่ากับคุณคนนี้ส่งประกันสังคมมาประมาณ24ปีเท่านั้นเองนะครับส่งมาย4ปีเท่านั้นเอง เราลูจ้จํานวนปีแล้วส่งมา24ปีได้รับบํานาญแน่นอนนะครับแต่เรายังไม่รู้ว่าฐานเงินเดือน60เดือนสุดท้ายนะครับนี่หกค่าจ้างเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายเนี่ยเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามีบอกว่าปัจจุบันเงินเดือน1 1 5 0 0บาทแต่ไม่รู้ปัจจุบันเงินเดือน11,500บาทเนี่ยได้รับช่วงเดือนออได้รับช่วงเดือนไหนได้รับมากี่เดือนกี่ปีแล้วนะครับเพราะก่อนหน้านี้เป็นหมื่นสี่ถูกไหม นะครับแล้วก็ครบ15ปี1 4นสนะครับหลังจากนั้นไม่รู้ว่าไอแต่ปัจจุบันไดน่งหนึ่ง้11,500บาทแต่มาดูว่าได้เท่าไหร่เพราะฉะนั้นว,วิธีการคิดเนี่ยมันเอา60เดือนสุดท้ายนะครับผมบอกวิธีการคิดดีกว่าเอา60เดือนสุดท้ายนะครับเอาเป็นเดือนเดือนเลยนะมาบวกกันเลยนะครับหาร60เอา60เดือนสุดท้ายเนี่ยหรือ5ปีสุดท้ายเนี่ยมันมา,มา มาบวกกันนะครับแล้วก็หาร60ไปก็เท่าก sort of ับ60เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนั่นคือตัวเม็ดที่จะเอามาคูณนะครับเพื่อหาบำนานชฉลาภาพซึ่งจะได้ความถูกต้องแม่นยำมากนะถ้าทำอย่างนั้นเพราะว่าผมเข้าใจว่าบางท่านเนี่ยเงินเดือนเนี่ยมันมันเริ่มตั้งแต่9,000 1,000 0 0 0 0 0คือมันเริ่มไต่เต้าอะนะครับการสมทบมันก็แตกต่างกัน พอเริ่มทีละขั้นทีละขั้นเนี่ยถ้าเรามาคิดเม็ดที่เงินเดือนสุดท้ายเนี่ยบางทีมันไม่ตรงนะครับมันไม่ตรงอะแต่เดี๋ยวเราจะคิดเม็ดให้ส่วนส่งบํานาญประกันสังคมนะครับอยากรู้ว่าเราในฐานะผู้ประกันตนส่งบํานาญประกันสังคมเท่าไหร่กันมาบ้างเนี่ยเข้าไปที่เว็บไซต์ของสํงนานักงานประกันสังคมนะครับเข้าไปที่การคํานวณเงินส่งค่าชราภาพคลิกเข้าไปเลยนี่ อันนี้ผมเอาของตัวของผมมานะมาแคปให้ดูเลยนะครับมาให้ดูเลยนี่ผมส่งมาประมาณนี้นะครับเพราะผมเริ่มทำงานปีห้าหกนะครับเนี่ยมันคือจำนวนปีที่มีการส่งประกันสังคมมานะเงินสมทบสมทบสมทบในจ้างสมทบมีรัฐสมทบอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็รวมหลายปีทั้งหมดไปดูรายละเอียด ด้านในนะครับได้ของแต่ละท่านนะว่าส่งมาจริงเท่าไหร่แล้วประกันสังคมเนี่ยนะครับเขาคิดเป็นรายเดือนนะเพราะในตลอดชีวิตเราเนะี่ยบางครั้งเราลาออกจากงานเราไม่ได้ส่งประกันสังคมนะครับหรืออยู่ในช่วงอะไรก็แล้วแต่มันก็ไม่ได้นับนะนะครับไม่ได้นับนะเพราะนั้นประกันสังคมเนี่ยไม่ได้นับจาก การทํางานเพียงอย่างเดียวนะครับหรือไม่ได้นับจํานวนปีแบบเขาค่าคุณน,นับจํานวนเดือนที่ส่งเงินสมทบอ่ะนะครับผมก็เลยยกตัวอย่างในกรณีที่ทางคุณพี่นะครับส่งประกันสังคมมา24ปีนะครับตามที่คํานวณไว้นะจำนวน1 4 0 0 0บาทผมเอาตัวเลขนี้เลย1 4 0 0 0บาทอันนี้เดี๋ยวพิมพ์ผิดนะครับคุณพี่ จะได้รับเงินบำนาญประมาณ5,025บาทนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งอันนี้เป็นคำนวณคร่าวๆของจริงต้องเอารายเดือนมาแจงกันเลยนะครับอ่ะผมคำนวณให้อีกตัวหนึ่งนะครับในกรณีที่ใช้ฐานเงินเดือน11,500บาทนะครับพี่จะได้รับบำนาญจากประกันสังคม3,852บาท50สตังค์นะครับเงินตัวนี้ เพราะฉะนั้นการคํานวณบํานาญนะครับจากประกันสังคมจะให้แม่นยำนะครับเราจะต้องเอาตัวเลขจริงๆนะครับมาแจงเลยนะครับแต่ถ้าใครเงินเดือนสูงอยู่แล้วในกรณีที่เงินเดือนสูงเนี่ยขั้นลิมิตเพดานของประกันสังคมคือ15ื่นมันก็คิดง่ายไงเพราะเงินเดือนสูงเ่ยเขาเขาส่งด้วยจํานวนเงินสมทบที่1 5 0 0 0บาทนะครับ เพราะนั้นเอาเขาคิดง่ายเลยคือเอาหมื่นหมื่นห้าเนี่ยแหละมาตั้งแต่สําหรับหลายท่านเงินเดือนมันต้องค่อยๆขย่บขึ้นไปนะครับจากหมื่นหนึ่งหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่เพราะฉะนั้นเงินเดือนในแต่ละปีมันจึงไม่เท่ากันในแต่ละเดือนดีกว่าอาจจะรวมถึงเงินเดือนในแต่ละเดือนในแต่ละปีที่จะมีการขึ้นไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเวลาขึ้นไม่เท่ากันการส่งเงินสมทบ5%ของเงินเดือนคุณสูงสุด ลิมิต15,000บาทมันก็ไม่เท่ากันอีกพอไม่เท่ากันเวลาเอามาคำนวณประกันสังคมเขาจึงยึด60เดือนสุดท้ายเฉลีย่ยเพราะนั้นเอาช่วง60เดือนสุดท้ายเนี่ยต้องเอาช่วงนั้นนมาคิดนะครับถ้าคุณอายุห้าห้าแล้วมันจะคิดง่ายตรงที่คุณรู้ว่า,วาไอสิ่งที่ผ่านมาคุณส่งมาเท่าไหร่คุณก็ไปเอาข้อมูลทั้งหมดอมาแจงมาบวกเลย มาบวกข้อมูลทั้งหมดเพื่อให้หา60เดือนสุดท้ายเฉลี่ยแล้วก็เอามาคำนวณบำนาญน,นะครับนั่นแหละจะถูกต้องเพราะถ้าพี่ให้ข้อมูลมาแบบนี้มันเข้าๆจริงๆเพราะไม่รู้ว่าไอปัจจุบันเงินเดือน1,1,500บาทส่งมาก,กี่ปีแล้วหรือส่งมาก,กี่เดือนแล้วจึงไม่อาจที่จะคำนวณเป็นเป๊ะๆได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอตอบคำถาม คุณพี่ท่านนี้แล้วกันนะครับเพราะนั้นให้หลัก how to วิธีการไปคิดคำนวณน,นะครับจะได้คิดกันเป็นนะหลายท่านจะได้เอาไปคิดคำนวณกันเองนะครับของแต่ละท่านนะครับเพราะบางทีบางท่านเนะี่ยข้อมูลพวกนี้มันเป็นข้อมูลข้อมูลซีเรียสไม่อยากจะเปิดเผยเงินเดือนอะไรหรือไม่อยากจะพิมพ์เยอะนะก็ไป ลองใส่ตาราง Excel นะครับมาแล้วก็คำนวณดูหรือใส่กระดาษก็ได้นะครับไปเขียนดูนะครับคำนวณไม่ยากนะครับเราทุกคนต้องคำนวณเป็นนะเพราะว่ามันเป็นหนึ่งในสิ่งที่เราต้องรู้นะครับว่าเราจะได้รับบำนาญจากภาสังคมหรือไม่แล้วได้เท่าไหร่นะครับจะได้วางแผนกันถูกวางแผนกเกษียณถูก,กเกษียณอย่างแข็งแกร่งนะครับ